สวัสดีครับ ในตอนนี้เราจะมาไขความลับทางวิทยาศาสตร์ที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังการทรงตัวของวัตถุต่างๆ กันครับ เคยสงสัยกันไหมครับว่าทำไมนักไต่ลวดถึงทรงตัวอยู่บนที่สูงๆได้อย่างน่าทึ่งขนาดนั้น มันอาจจะดูเหมือนเป็นเรื่องมหัศจรรย์นะครับ แต่จริงๆแล้วทั้งหมดนี้เกี่ยวข้องกับจุดสำคัญทางฟิสิกส์แค่จุดเดียวเท่านั้นเอง ใช่แล้วครับ วัตถุทุกชิ้นเลยนะครับ มีจุดสมดุลลับๆซ่อนอยู่ ซึ่งจุดนี้แหละครับที่เป็นกุญแจสำคัญในการทำความเข้าใจเรื่องความเสถียรทั้งหมด และวันนี้เราจะมาเรียนรู้วิธีการหามันกันครับ เอาล่ะครับ เรามาเจาะลึกเรื่องนี้กันเลยดีกว่า โดยจะขอเริ่มจากการทำความเข้าใจแนวคิดหลักที่อยู่เบื้องหลังคำว่าสมดุลกันก่อน คำแรกที่ต้องรู้จักก็คือจุดศูนย์กลางมวลหรือ center of mass ครับ ลองนึกภาพตามง่ายๆนะครับว่ามันคือตำแหน่งโดยเฉลี่ยของสสาร ทั้งหมดที่ประกอบกันขึ้นมาเป็นวัตถุชิ้นนั้นๆ แล้วก็มีอีกคำหนึ่งที่ใกล้เคียงกันมากก็คือจุดศูนย์ถ่วงหรือ center of gravity ครับ ซึ่งสำหรับวัตถุส่วนใหญ่บนโลกเราเนี่ยนะครับ จุดศูนย์ถ่วงจะอยู่ที่ตำแหน่งเดียวกันเป๊ะๆกับจุดศูนย์กลางมวลเลย คำถามต่อมาก็คือ แล้วเราจะหาเจ้าจุดที่มองไม่เห็นนี้เจอได้ยังไง ด้วยการทดลองง่ายๆ ที่เราทำตามกันได้เลยครับ เรามาเริ่มจากอะไรที่เบสิกที่สุดก่อนเลยนะครับ นั่นก็คือไม้เมตรธรรมดาธรรมดานี่แหละครับ เป้าหมายแรกของเราก็คือการหาจุดศูนย์กลางมวลของไม้เมตรเปล่าๆนี้ให้เจอ วิธีการก็ง่ายมากๆครับ เริ่มจากการใช้นิ้วชี้สองข้างของเราเนี่ยรองรับไม้เมตรเอาไว้ โดยวางนิ้วไว้ใกล้ๆปลายไม้แต่ละด้านให้ห่างๆกันก่อน จากนั้นนะครับ ค่อยๆ เลื่อนนิ้วทั้งสองข้างเข้ามาหากันช้าๆ สิ่งที่น่าสนใจมากๆในขั้นตอนนี้ก็คือ ขณะที่เราเลื่อนนิ้วเข้ามาเนี่ย แรงเสียดทานจะทำหน้าที่หาจุดสมดุลให้เราเองเลยครับ คือนิ้วข้างที่รับน้ำหนักเยอะกว่า แรงเสียดทานก็จะเยอะกว่าทำให้นิ้วอีกข้างที่รับน้ำหนักน้อยกว่าเนี่ยเลื่อนเข้ามาก่อน มันจะสลับไปมาแบบนี้จนกระทั่ง นิ้วทั้งสองข้างของเราจะมาเจอกันที่จุดศูนย์กลางมวลพอดีเป๊ะเลยครับสำหรับไม้เมตรก็คือที่ขีด ห้าสิบ เซนติเมตรนั่นเอง แค่นี้เองครับ เราก็หาจุดสมดุลที่สมบูรณ์แบบของวัตถุเจอแล้ว โอเค นั่นคือกรณีของวัตถุที่มีมวลสม่ำเสมอนะครับ ทีนี้เรามาดูกันต่อว่า แล้วถ้าเราทำให้ระบบมันซับซ้อนขึ้นล่ะ จะเกิดอะไรขึ้น เราจะลองทำให้วัตถุไม่สม่ำเสมอ ด้วยการติดดินน้ำมัน สอง ก้อนเข้าไปที่ไม้เมตรครับ เพื่อเปลี่ยนจุดสมดุลของมัน แน่นอนครับว่าพอเราทำแบบนี้ปุ๊บ ตำแหน่งโดยเฉลี่ยของมวลทั้งหมด มันก็เปลี่ยนไปแล้ว ดังนั้นจุดศูนย์กลางมวลมันก็เลยไม่ได้อยู่ตรงกลางไม้ที่ ห้าสิบ เซนติเมตรอีกต่อไป แล้วเราจะหาจุดสมดุลใหม่นี้ได้ยังไง ก็มีอยู่ สาม วิธีหลักๆ ด้วยกันครับ คือ หนึ่ง ใช้เทคนิคเลื่อนนิ้วแบบเดิม สอง คือ ลองเอาไปวางบนจุดหมุนดู และ สาม คือใช้สูตรฟิสิกส์คำนวณเลย ส่วนนี้แหละครับที่น่าทึ่งมาก ๆ เพราะมันจะแสดงให้เห็นเลยว่าการทดลองแบบบ้านๆ กับทฤษฎีทางคณิตศาสตร์ที่ซับซ้อนเนี่ยมันให้คำตอบเดียวกันได้อย่างไร คือฟิสิกส์เนี่ยนะครับมันให้เครื่องมือที่ทรงพลังมากๆกับเราทำให้เราสามารถทำนายจุดสมดุลได้เลย โดยที่ไม่ต้องไปลองผิดลองถูกเองด้วยซ้ำ และนี่ก็คือหน้าตาของสูตรที่ว่าครับเอ่ออาจจะดูน่ากลัวนิดหน่อยนะครับ แต่จริงๆ แล้วหลักการของมันก็คือการเอามวลของแต่ละส่วน มาคูณกับตำแหน่งของมัน แล้วเอาทั้งหมดมารวมกัน จากนั้นก็หารด้วยมวลรวมทั้งหมดของระบบครับพูดง่ายๆก็คือการหาค่าเฉลี่ยของตำแหน่งโดยใช้น้ำหนักมาถ่วงนั่นเอง และเมื่อเราเอาผลลัพธ์จากทั้ง สาม วิธีมาเทียบกันในตารางนี้ ไม่ว่าจะเป็นการเลื่อนนิ้ว การหาจุดสมดุลบนจุดหมุน หรือแม้แต่การคำนวณทางทฤษฎีด้วยสูตรเมื่อกี้ จะเห็นได้เลยครับว่าผลลัพธ์ทั้งหมดชี้ไปยังตำแหน่งเดียวกันเป๊ะๆเลย เรื่องนี้มันก็เลยยืนยันคำพูดที่ว่า ความสมดุลเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องลึกลับอะไรเลย แต่มันคือเรื่องของฟิสิกส์ที่เราสามารถคำนวณและทำนายได้นั่นเองครับ ไม่ว่าจะหาด้วยมือ หรือคำนวณด้วยสูตร กฎของฟิสิกส์ก็ยังคงเป็นจริงเสมอ แต่ก็มีคำถามที่น่าสนใจทิ้งท้ายเอาไว้ให้เราได้คิดต่อเหมือนกันนะครับว่า แล้วถ้าเกิดวัตถุชิ้นนั้นๆเนี่ยมวลมันไม่สม่ำเสมอมาตั้งแต่แรกเลยล่ะ อย่างเช่น ไม้เบสบอลแบบนี้ วิธีการเดียวกันนี้จะยังช่วยให้เราหาจุดสมดุลของมันเจอได้อยู่ไหม ไม่ว่ารูปร่างมันจะแปลกแค่ไหนก็ตาม